สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบาย การเล่นเกมหม้อไฟแบบ ไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ให้เข้าใจคร่าวๆสำหรับ คนที่ เพิ่งที่จะเข้ามาเล่นใหม่นะครับ เกมนี้ก็คือเป็นเกมแบบจำลอง ร้านอาหาร ขอเรียกว่าร้านชาบูแล้วกัน จะได้เข้าใจ นี่แหละครับ ส่วนในระบบร้านสิ่งที่เราสำคัญก็คือ เริ่มแรกนะครับ อ้อ คือร้านน่ะมันจะมีระดับของมัน เริ่มแรกน่ะ ระดับจะเป็นเหล็กก่อนครับ จะทำยังไง ให้ร้านมัน ทำงานเองและได้เงินแบบนี้ครับ อันนี้ผมเล่นไม่ได้ เป็นระดับทองแดงสามนะครับ เล่นไปได้สักพักละ เล่นแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เติมตังค์เลยนะ อืม ร้านมันก็จะทำงานเองอย่างเงี้ย เพียงแค่เรากด เราเปิดมือถือทิ้งไว้ครับ เปิดเกมทิ้งไว้ เนี่ย มันก็จะได้ตังค์มาเองเรื่อยๆ แล้วเราก็คอยมาอัปเกรดอะไรต่างๆ ส่วนจะ ก่อนที่ร้านจะอัปเกรดเป็นระดับนี้ครับ เริ่มแรกเนี่ย เริ่มแรกเราก็ต้องรับสมัครพนักงาน พนักงานมาจากไหน ก็ให้เรากดรับสมัคร ทุกคนเลยนะครับ ตามระดับที่มัน ตันไว้แรกๆนะ เช่นถ้าระดับ ระดับ สูง เช่นบางคนเนี่ย อย่างเช่นอาเวินเนี่ย อยู่ อยู่อีกห้องนึงเนี่ย ระดับบางระดับเนี่ยจะไม่สามารถ รับสมัครได้นะครับ เริ่มแรกอาจจะได้แบบพนักงานระดับแรกๆครับ เช่นช่วงคนแรกๆก็กดรับไป พอครบใช่ไหมครับ กดรับสมัครครบเนี่ย พนักงาน ทุกคนเนี่ย บริกรที่เรากดรับสมัครมาเนี่ย ก็จะทำงานให้เองครับ ระบบเกมก็จะรันไปเอง แล้วเราก็จะได้ตังค์เรื่อยๆเองครับ แล้วเราได้ตังค์เรื่อยๆใช่ไหม เราก็มาคอยมาอัปเกรดพวกร้าน เช่นนอกร้านนั่ง มีมานั่งทองอลามอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือผมกดอัปเกรดไปแล้วนะครับ นี่หน้าร้าน หน้าร้านก็นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พวก หน้าร้านหรือสิ่งที่เราอัปเกรดไปอ่ะ มันก็จะ ช่วย เช่นเพิ่มความเร็วลูกค้า คะแนนบวกคะแนนความอำนวยความสะดวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นคะแนนที่อยู่ด้านซ้ายบนครับ เป็นระดับ เพราะแต่ละขั้นเนี่ย มันจะต้อง มีคะแนนปลดล็อกของมันครับ ซึ่งเราต้องเข้ามาอัพเรื่อยๆครับ มันถึงจะปลดล็อกมัน ถึงจะปลดล็อกอัปเกรดร้านไปเรื่อย ร้านก็จะมีความสวยงาม มีความยังไงล่ะ ดูดีขึ้นมา นี่ครับ ส่วนนี้ส่วนอันดับสองที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็คือคลัง คลังนี่ ก็เอาไว้เก็บพวกไอเทมต่างๆนะครับนี่ เช่นประมาณนี้ อันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ยังไม่ลงลึก เช่นเบสน้ำซุป อาหาร ชิ้นส่วนการคิดค้นอาหารมีสามชิ้นนะครับ เราก็ต้องกดรวมกันก็จะเป็นออก นี่ไว้เก็บพวกคลังอะไรต่างๆครับ หรือเราจะผสมพวกเปรี้ยวหวานๆอะไรประมาณนี้ครับนี่เดี๋ยวกดให้ดูสักอันสองอัน นี่ประมาณนี้ครับ นี่ แล้วเราก็ผสมอย่างเงี้ย เอาสิ่งที่เหมือนกัน ลากไปทับ มันก็จะให้ขึ้นมา นี่ประมาณนี้ครับ ไอ้สายฟ้าข้างบนด้านซ้ายก็คือค่าพลังงานครับ มันจะมีคูลดาวน์นะครับ อ้อลืมอธิบายแล้วก็เพชร เพชรอันนี้ เอาไว้แลกหรือใช้จ่ายในร้านค้าทางด้านขวามือครับนี่ครับ แลก แลกยังไงอะไรยังไง ก็คือเพชรเช่น เอาไว้เล่นตู้เกมนะครับ ตู้เกมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันก็จะใช้เพชรสิบมั้งครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำแยกต่างหากไว้อธิบายนะครับ เล่นเล่นเล่นห้าครั้งเสีย เอ้ยไม่ใช่ เล่นหนึ่งครั้งเสียเพชรสิบ สิบเม็ดมั้ง น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมทำแยกไว้อีกทีนะ ก็คือเล่นห้าครั้งน่ะเสียเพชร อีกครั้งหนึ่งคือเล่นฟรี เล่นแล้วเราก็จะสามารถได้คะแนนมาแลกเปลี่ยนพวกนี้ครับ ไว้ไว้คิดค้น คิดค้นเมนูครับ เป็นองค์ประกอบ แล้วก็หนังสือไว้ฝึกอบรมพนักงานครับ หนังสือฝึกอบรมพนักงานเนี่ยก็จะสามารถเอาไปอัปเกรดพนักงานได้นะครับ เหมือนผมจะอัปเกรดไปแล้วคนหนึ่งแน่คุณเฉียน ผมลองอัปเกรดไปแล้วครับ ก็หนังสือผมก็หาตามนี้แหละ หาในระบบของเกมมัน ไม่ได้แบบเติมตังค์เลยนะครับ นี่แหละ มันก็จะมีส่วนเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส แปดสิบ เอ้ย โอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นความเร็วในเก็บเงิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที นี่แหละ อันนี้กรณีที่เราแบบเปิด เปิดไว้นะครับ นี่แหละ ระบบเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ร้าน ร้านนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ คือถ้าระดับเราถึงทางด้านซ้ายบนใช่ไหมครับ ถ้าพวกระดับเราถึงนี่เราก็สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ครับ ส่วนอันไหนที่เรายังอัปเกรดไม่ได้คือมันยังไม่ปลดล็อกครับ คือมันต้องระดับสูงไปเรื่อยๆของมันอีก ความสวยงามของร้าน ความหรูหรือมีระดับ <laughs> หรือดูดีอ่ะ มันก็จะทวีคูณนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามระดับของมัน นี่ห้องครัว ก็จะมีอัปเกรด ไอ้อัปเกรดส่วนมากก็จะใช้ตังค์ทั้งนั้นแหละครับ ตังค์ในเกมครับ นี่แล้วก็ห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัวก็จะเป็นทางนี้ครับ เพียงแค่เราเอา ถ้าเล่นในโทรศัพท์นะครับ เอานิ้วโป้เลื่อนไปทางด้าน เอ้ย อย่างผมใช้นิ้วโป้ใช่ไหม ผมก็นิ้วโป้แตะค้างแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย นิ้วเราเลื่อนเองก็จะเป็นนี่ครับ ไอ้ด้านบนสุดก็คือห้องส่วนตัวหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนตัวหนึ่งกลางห้องส่วนตัวสอง อันล่างคือห้องส่วนตัวสาม นี่ นี่ครับห้องส่วนตัว นี่หนึ่งกับสองแล้วก็สาม มันจะแยกอยู่ นี่ตกแต่ง อันนี้คือพวกอันนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดนะ เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็คือเกมมีการอัปเกรดอะไรต่างๆ ตกแต่งร้าน รับพนักงานให้เต็มอัปเกรดพนักงาน พวกเตรียมอาหาร นี่ แล้วก็คิดค้นเมนูอาหาร เบสน้ำซุป อะไรต่างๆ ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือไอ้เขาเรียกใบอะไรนะ ใบเอาไว้แลกเปลี่ยนนะครับ เวลาเราผสมอาหาร หรือคิดเมนูที่มันซ้ำกันอ่ะ มันจะให้ใบมามั้ง ไม่มั้งหรอก คือมันให้เลย หนึ่งหรือสุ่มบางทีก็สิบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราก็สามารถเอาใบเนี้ยที่สะสมนี้มาแลกพวกสุ่มรับอาหารน้ำซุป หรือคุกกี้ก็ได้เงี้ย คุกกี้ก็สำคัญนะครับ นี่ เดี๋ยวไว้จะอธิบายคราวหลังครับ แล้วก็ใบฝึกอารมณ์ก็สำคัญครับ เพราะว่าพนักงานก็จะได้ให้คะแนนอะทำให้คะแนนอาหารเราอัปเกรดดีขึ้น หรือความเร็วในการบริการนะครับ ดีขึ้นของแต่ละคนมันจะบอกคุณสมบัติไว้อยู่ครับ อ่า แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือเป็นร้านค้าคือหวยครับ เนี่ย ประมาณนี้ของระบบเกมมีหวย แล้วก็มีตู้เกมหน้าร้านอย่างที่อธิบายไป ตู้เกมก็คือเอาไว้หาพวกแต้มแล้วเอาไปแลก นี่แลกไอเทมคิดค้นอาหารนะครับ ส่วนระบบเกมไอตัวที่สำหรับผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัว สิ่งที่ขึ้นยากที่สุดสำหรับสายฟรีนะ อย่างผมนี่สายฟรี สายไปเรื่อยๆ สายไม่เติมตังค์ครับ ไอ้นี่แหละขึ้นยากสุดก็คือการอัปเกรดอาหารและคิดค้นอาหารใหม่ คะแนนอาหารเนี่ยจะขึ้นยากที่สุดสำหรับผมนะ มันทำให้แบบบางทีเรามีตังค์เยอะแต่ก็ปลดล็อก ปลดล็อกไม่ได้ครับ เพราะว่ามันก็ต้องอัปเกรดคะแนนอาหารให้มันตันก่อน มันถึงจะไปปลดล็อก เช่นเนี่ย อย่างผมทองแดงสามใช่ไหมครับ ผมจะไปเงินขึ้นเงินหนึ่งเนี่ย ผมก็ต้องมีคะแนนอาหารเลยทุกอย่างเต็มหมดมันถึงขึ้นเลื่อนระดับให้ครับ ไอ้สิ่งในความส่วนหรือคะแนนบริการเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เต็มครับ แต่สิ่งที่มันขึ้นยากสำหรับผมนะก็คือคะแนนอาหารครับ ดังนั้นให้ ให้แบบหันมาเน้นคิดค้นอาหารครับ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยต้องเข้าเกมมาบ้างนะครับ ก็คือไม่ใช่เราจะปล่อยไว้จริงๆ มาคิดค้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มา มาอะไรล่ะ มาผสม เขาเรียกผสมนี่ในคลังของเราเนี่ยสำคัญเลยครับ นี่ผสมเรื่อยๆนะครับ เนี่ย แล้วมาคิดค้นเบนน้ำซุป มันจะได้คะแนนอาหารครับ แล้วร้านเราก็จะค่อยๆ ไม่ค่อยๆอ่ะ มันก็จะช่วยทำให้ไปไวขึ้นครับ แต่แล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบคนที่เขาเติมตังค์จริงนะครับ อันนั้นเขาไปไวอยู่แล้วครับ นี่ครับระบบเกมอย่างคร่าวๆของการบริหาร เกม My Hotpot เนี่ย หรือที่เราเข้าใจว่า เกม ชาบูร้านชาบูนี่ก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยอันนี้จะปลดล็อกก็ถึงก็ต้องถึงระดับดาวเงินครับเนี่ย ของผมยังอีกนานเลยเพราะอาหาร อาหารนี่ <laughs> สำหรับผมนี่นานเพราะผมไม่ค่อยได้เข้ามา ที่จะแบบ มาผสมเท่าไหร่ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ระบบเกมอย่างคร่าวๆประมาณนี้ครับ